ตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่จุดชมวิวของยอดเขาคุโรดาเกะนะครับ ในความสูงระดับที่ ห้า ของยอดเขาคุโรดาเกะนะครับ ชมวิวนี่ก็กว้างมาก สามร้อยหกสิบ องศาครับ นี่ครับบรรดาสมาชิกของเรานะ
มันต้องยกสูงหน่อย
คุโรดาเกะ
ก็สวยมากครับ อากาศเย็นนิ่ง
มองไม่เห็นอะไร
โป๊ก็มองไม่เห็น
ไปในร่มสิ
มีแต่แก๊งเรา
อืมเนี่ยครับใช่ครับ
ยอดเขานี้เป็นของเรา
ซึ่งตะกี้ครับเราก็ไปเล่นเอ่อเดินเล่นนะครับ ถ่ายรูปบริเวณนี้ครับ
ถ่ายก่อนเดี๋ยวไปแก้ทีหลัง
เดี๋ยวมันเก่งอ่ะ
มือข้างล้วงกระเป๋าดีกว่า
ตาหยีมาก
ข้างเดียวล้วงข้างเดียวข้างก็วางยาวๆเออ อ่ะรัดไปไหนละ รัดถ่ายก่อน